สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผมเอาละครับตอนนี้มาถึงบ่อใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานพายชุมพลรถแต่งนะครับ6 ล้อ3 คันฝั่งนี้ นี่ครับแบคโคลงเทรลเลอร์เรียบร้อยโกเบโก้ SK 120 Mark T บ่อใหม่ แล้วก็วิ่งหมู่บ้านใหม่ด้วย นะครับนั่นก็คือ บ้านแคนบนตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ก่อนหน้านี้ครับทีมงานขุดอยู่ที่บ้านม่วงน้อย คราวนี้ก็ขยับเข้ามาอีกนะครับ ขยับมาฝั่งบ้านแคนบน ข้างหน้านี่ก็เป็นบ้านแคนบนแล้วครับ อยู่ที่คลองน้ำนะครับ อยู่ติดกับคลองน้ำเลยนี่คลองน้ำอยู่ตรงนี้ ทำทางขึ้น ทำลงบ่อครับ ดูซิว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า เสียมีครับ เท่าแก่มีขับเองเลยวันนี้ รถแบ็คโฮ ทีมงาน พายชุมพลเนี่ยมี2 คัน ออกงานคันหนึ่งครับอีกคันหนึ่งจอดอยู่อู ที่บ้านพับ นะครับ ในเขตของตำบลสะขุดนี่ เจ้าถิ่นเลยครับ ทีมงานพายชุมพล เจ้าของพื้นที่แล้วครับ ส่วนที่ขุดนั้นอยู่ด้านหลังครับ จะเป็นฝั่งสระ ที่มีคนยืนอยู่ 3-4 คนนั่นแหละครับ นั่นคือบ่อดิน แต่ว่าทางดูเหมือนยังมีความชื้นอยู่ จะวิ่งได้หรือเปล่า และจะโหดมันฮาขนาดไหน อย่าพลาดชมครับ ตอนนี้เสี่ยมี ขอเคลียร์ ล่องรถเกี่ยวข้าวก่อน ช่วงรถเกี่ยวข้าวบิดตัวเนี่ย ก็จะมีดินนะครับ เป็นร่องอยู่ รถเทรลเลอร์ครับถอยลงมาครับ หนุ่มมาวินเป็นคนขับ อ้าวอ้าวอ้าวลื่นแล้วลื่นแล้วโอ้โห รถเทรลเลอร์ลื่นแล้วครับ ไปอีก รถเทรลเลอร์นะไปอีก เป็นไงเสี่ยเยา รอดไหมนี่
เหมือนเดิมเหรอครับ
<laughs> เหมือนเดิม <laughs> เสี่ยเยาบอกเหมือนเดิมเอาเดินดูดีๆครับ ในฐานะที่รถแรงกว่า เดินดูดีๆ นี่ครับ ฝั่งสระครับดินเยอะมาก สวัสดีครับ เสียคอเสียคอ
นี่ใกล้เลยเนาะ
ขุดไปไหนมาอย่างไหนนี่เสีย
เดี๋ยวดิ ไปลงนี่ใกล้ๆนี่แหละเอาหน้าเขาหนึ่งแหละ ผมหน้าเจ้าของหน้าเจ้าของผมหน้าเจ้าของนะ
โอ้ขุดนี่ไปที่ใกล้ๆ
แมน
โอ้ หน้าเจ้าของถมหน้าเจ้าของ
แมน
รอดบ่จะว่าเนี่ย
ก็ได้มีสัตว์นะ
เอาหน้าเจ้าว่ารอดบ่รถดำเนี่ย
รักเอาดินนี่ไปเทกันได้เทย้ายกันนี่
<laughs>
ต้องใช้ตัวแกไม่โคกเกิดขึ้นมา
ดูครับ <laughs> ค่อนข้างลื่นเลย วิ่งได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันเอาฟังออกนะขุดอีกบ่นี่ ขยายบ่นี่สะ
บอออกซื้อเอาฟังออกมาเลย
เอาฟังออกเบิด
แมน
ปลาหลายบ่ในสางนี่
ปลาไหลด้วย
สระดูเหมือนเล็กๆแต่ทำไมดินเยอะเหลือเกินนะ ฮะเสียคอ
ฮะ
สระเบิ่งคือจังน้อยๆดินคือหลายแต่
จังหวะ
เนี่ยครับสระดูเล็กๆเอง แต่ว่าคันสระนี่โอ้ยังใหญ่เลย
กี่มาคนละคน
ห้อยคุดออกบ่
แม่นเขาผมฟังแล้ว
อ๋อ อ้าวรถแมคโครเป็นไรอีก แมคโครเป็นไรอีกเนาะ โอ้สลักหลุด
ไงออกนะ
สลักรถบ่
มันรวม
โอ้มือดันเข้าเลยคือแห้งแต่ว่าเฮ้ย โอ้แห้งแห้งแห้ง วันนี้สามขุนพล นำโดยลูกพี่เยาครับ ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วง <laughs> ลูกพี่เยาลูกพี่หมูลูกพี่มาวิน สำหรับสามขุนพลรถหกล้อ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เดี๋ยวถามเสี่ยมี่ก่อนมันสิรอดป่ะนี่
มันบ่รอดแล้วผมมีกระทับกุมกีแล้ว
<laughs> บ่แม่นทางแล่นนี่ไหม
รอดรอด
รอดเตะ
รถ สายโหดเนาะ
โอ้โหสายโหด <laughs>
สายโหด
เสี่ยมีบอกรอดครับผมไม่ต้องห่วงแต่ว่าตอนนี้เห็นอย่างก่อนก็ เติมพลังก่อนเตะ
โอ้พลังก่อน
เติมพลังคนก่อนครับผม
เขาตั้งแก๊สไปหยังพ่ออยู่หันปากทางมันทมบ้านแต่ตั้งใจนั่น
อยู่ไส
อยู่มองหน้ามองข้อกันแหมเดี๋ยวไปคนได้หลาย
โอ้เขาซื้อสัง
ที่
เขาถูกสัง
ถูกตั้ง
ถูกทางคือกางเต็นท์พร้อม
พ่อบอกว่าสามใหญ่เนาะ ไอ้เดิน ไอ้ยัง
อ้าวดับเครื่องแล้วต่อไปทีมงานก็จะกินข้าวก่อน
ไอ้เย็นวะ
นะครับเดี๋ยว
ไอ้เย็นวะ
ในช่วงหน้าแล้วก็
เนี่ยทำอะไรเย็น
มาลุยกันต่อแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็ให้ทีมงานเติมพลังกันก่อนดูที่ว่า สามหนุ่มเนี่ยสามขุนพลเนี่ย ขุนพลเยามาวินแล้วก็ พี่หมูเนี่ย ใครจะแรงกว่ากันนะครับผมอย่าพลาดชมแล้วกันครับ กดติดตามเอาไว้ครับสวัสดีครับ